ทุกคนคะ หยกเกลียดการที่ต้องมาเสียน้ำตากับอะไรแบบนี้มากเลยค่ะ หยกไม่ชอบเลยอะที่จะต้องมาเป็นแบบเนี้ย ขอโทษนะคะที่วันนี้เริ่มต้นด้วยการดราม่าแต่มันไม่ไหวจริงๆ คือหยก ปอกหัวหอมอะ แล้วมันแบบนี่แค่ปอกอยู่ยังแสบตาเลยอะ แล้วถ้าหยกสับหอมเนี่ย สงสัยหยกเนาะน้ำตาท่วม โอ้ย โอเค พอจะอยู่ได้แล้วค่ะพอจะโอเคแล้ว เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ 5 4 3 2 1 วันนี้ทำลาซานญ่า ดูปากอยู่นะคะลาซานญ่า ลาซานญ่านั่นเองนะคะก็ ลาซานญ่าปกติก็ใช้ซอสเนื้อเนาะบางคนจีนไม่กินเนื้อใช้หมูบดแทนนะคะวันนี้ก็จะทำลาซานญ่านะคะองค์ประกอบของมันก็จะต้องมีหัวหอมกระเทียมอะไรพวกนี้ ซึ่งแค่หยกปอกหัวหอมเนี่ยหยกก็แบบน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงขนาดนี้แล้วค่ะหยกก็เลยคิดว่า หยกคงจะต้องมีเครื่องป้องกันสักหน่อยนะคะ เป็นแม่ครัวก็ไม่ต่างอะไรจากการออกรบแล้วค่ะหยกบอกเลยไหนจะมีดบาดไหนจะน้ำมันกระเด็นไหนจะโดนกระทะลาบแขนไหนจะโดนน้ำร้อนลวกแล้วก็ยังจะต้องเจอ เรื่องดราม่ากับหัวหอมแบบนี้อีก โอเคเดี๋ยวดูส่วนประกอบกันก่อนนะคะส่วนประกอบไม่มีอะไรมาก <laughs> ไม่มีอะไรมากอะไรมีอะไรเพียบเลยค่ะ 1 หมูบด 2 กระเทียม 3 หัวหอม 4 น้ำมันมะกอก 5 มะเขือเทศสับเป็นแบบกระป๋องเลยนะคะจะได้ใช้ง่ายๆ 6 พริก cayenne 7 ใช่ไหมถึง 7 แล้วใช่ไหม ออริกาโน 8 basil นะคะ basil คือเราจะทำลาซานญ่าเนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่าโหระพาเนี่ยมันก็จะแบบว่ามันไม่แบบ มันขัดขัดกันนิดนึงเพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่า basil นะคะแล้วเราก็จะมีพริกไทยดำมีเกลือมีน้ำนะคะอันนี้คือแค่เฉพาะส่วนของซอสนะคะ ยังไม่รวมอย่างอื่นเลยมา หั่นหอมกันก่อนนะคะ เหมือนว่าแว่นตาจะไม่ได้ช่วยอะไรอยู่เลยค่ะ โอ้ น้ำตาจะไหลเหมือนเดิม แล้วก็สับกระเทียมนะคะ โอ้ย ทุกที่มันกันได้นี่ หัวหอม อิทธิฤทธิ์แรงมาก โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ย ยก ทำไปซีดไปอย่างนี้ น้ำตาไหล ดูน้ำตาอยู่เลย ไม่เคยเห็นน้ำตาอยู่บ้างขอบีบน้ำตาก่อนนะ ไม่ออกอ่ะ แต่น้ำตาไหลอ่ะ โอ้ย แสบตา จะมีใครเขาทำกับข้าวได้ดราม่าขนาดนี้ไหมคะ โอเคค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราจะผัดวันนี้เราจะผัดในหม้อ อัดแรงดันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอผัดเสร็จเนี่ยคือพอผัดเสร็จมันจะต้องเคี่ยวไปอีก2ชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้หม้อธรรมดามันต้องเคี่ยว2ชั่วโมงแต่ถ้าใช้หม้อแรงดันแล้วนี่นั้น ก็จะคำนวณแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8ถอด square root sin cos tan perfect text sec cos แล้วก็ออกมาเป็น ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเริ่มเลยนะคะ ผัดจนมันออกสีน้ำตาลเลยนะคะ เราก็จะผัดไปจนหมู happy นะคะ หมูสุก ใช้เวลาสักหน่อยนึง โอ้โห ไม่แปลกใจเลยทำไมแขนขวาใหญ่ ก็จังหวะนี้นี่คือเสร็จขั้นตอนปรุงแล้วนะคะที่เหลือก็คือถ้าเป็นหม้อธรรมดาทั่วไปก็เปิดไฟอ่อนเคี่ยวไปเลย2ชั่วโมงนะคะแต่ว่าเราจะใช้หม้ออัดแรงดันเพื่อร่นระยะเวลาหน่อยนะคะจะได้ไม่เปลืองแก๊สด้วยนะคะ จัดไปเลยค่ะ30 นาที แล้วเดี๋ยวมาดูกันคือต้องให้มันงวดเพราะเมื่อกี้น้ำมันเจิงเป็นแบบแกงส้มเลยค่ะต้องให้มันงวดพอที่จะเอามาทำเป็น layer ลาซานญ่าไม่ใช่ลาซานญ่าได้นะคะ ส่วนขั้นตอนถัดไประหว่างที่เรารอ30 นาทีนะคะเราก็จะทำ bechamel sauce นะคะ bechamel sauce ก็จะเป็นซอสขาวๆมันๆนมๆเอาไว้สร้าง layer ลาซานญ่านั่นเองนะคะก็จะมีเนยแป้งนม แล้วก็เกลือ nutmeg ก็คือพวกแบบพริกไทยป่นอะไรเงี้ยปรุงรสไปจริงๆหลักๆก็คือเกลือ ไม่ใช่หลักๆก็คือเนยแป้งนม เสร็จจากเบชาเมลแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียม layer ต่างๆรอนะคะ ก็จะมีมอสซาเรลล่าสดนะคะ เป็นก้อนๆแช่มาในน้ำเดี๋ยวเอามาหั่นเป็นแผ่นๆ แล้วก็มีแผ่นลาซาน แล้วก็มีแผ่นลาซานญ่านะคะ แผ่นลาซานญ่าก็จะเป็นแบบนี้ นี่